ไปประทันได้หมื่นหมื่นหมื่นเต็มหมื่นหมื่น กีฬามันเด้อ <laughs> พ่อกับลูก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
<laughs> สามแม่ลูกคู่ชื่น อาบน้ำทีไรอลเวงทุกที สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่จ้า พี่ปีก็สิไปนั่งแม่เนาะ แม่กับลูกหน่อยๆก็ตามพี่ เอ้ย เดินตามเป็นเงาเลยนะ ใบข้าวน้อย เบิ้ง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 
มันเต็มยังใส่ยางน่ะยก
หนีบขี้ตะแหล่ เขาหนีบขี้ตะแหล่ไว้ เออ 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 เออ
ยกขานี่ไหมขามันนี่ใส่ยางคนนี่
เออเออเออ
ยก
เออ <laughs> ไปพุ่นขึ้นเกียร์แม่พุ่นแม่เร็วๆเร็วๆไปขี่เกียร์แม่เลยพุ่นแม่นอนอยู่พุ่นเร็วๆเร็วๆเขาพี่ปีหนีบไว้ย่านน้องไปหาพี่อรไทยกลัวน้องไปหาพี่อรไทยนั่นนั่นก็หนีบขาไว้ปานใดยังสิหมุนเข้าไปอยู่แฉะหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยมึงเพิ่นดันเขา <laughs> ชวนพี่ปีไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยชวนพี่ปีไปอาบน้ำไปเที่ยวด้วยกันจ้า ไปอาบน้ำกับหนูบ่จ้าไปเที่ยวน้ำกันบ่จ้าพ่วงสามไปเลยจ้า รับรองว่าบันเทิงแน่ๆนะคะแม่ๆถ้าพ่วงสามเนี่ยจักไผสิพาไผไปละเด้อหรือวันวันติเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามีน้ำคือบ่นอนเล่นปกติจะมักนอนเล่นน้ำเนี่ยหรือว่ายังไม่โดนน้ำก็เลยไม่คึกคักเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> อ้ายลงหลุมแล้วช้างหลุมแล้วจ้ะโอ้โหเล่นกับพี่ปีหุยหุยหุยพูดอ่ะหุยหุยเอาเอาเอาพี่ปีเอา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 ปีเอายกขาขึ้นปี เอากระดึบกระดึบ ว่ายังไง สร้างดำกับสร้างเผือก เห็นบวกน้ำ <laughs> เห็นบวกน้ำ เฮ้ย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  มันม่วนแห้งติเยอะไปอยู่ใต้ขาเขานี่ใต้ท้องเขานี่ฮะ เล่นที่อื่นไม่เป็นหรือไง โอ้ สนุกอยู่ที่เดียว เดี๋ยวพี่อรไทยก็มาอาบน้ำนะคะ แต่หนูเล่นกับพี่ปีหนูยังมองไม่เห็นพี่อรไทย ปีปียกขาขึ้นลูกยกขาขึ้น ว้ายอย่าเป่าขี้ตมเด้อบ่เอาเด้อ ห้ามเป่าขี้ตมเด้อ เหยียบเป็นหลุมให้น้องเล่นเนี่ย <laughs> เป็นเด็กไต่เดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นเด็กใต้จ้าใบข่าวบอกหนูชอบเป็นเด็กใต้จ้า ใต้ท้องพี่ เวลาพี่เปิดขาให้กินนม ตีน้องกาทวน ค่าพุ่งแม่นบ่นี่ ติดพุ่งแม่นบ่นี่ติดพุ่งไปบ่ได้ติดพุ่ง หนูติดพุงค่ะหนูไปไม่ได้ค่ะ ไปอาบน้ำไป ยันฝนมาอีกรอบนึง <laughs> ปีเอ้ยปี เด็กหน่อยม่อมแม่มขนาดเลย ทางพุ่นก็ให้กันอยู่ ทางนี้ก็เฟียแต่กัน เป็นลูกพี่ปีดีกว่ามั้งเนี่ยหุ่นเดียวกันเลยเนี่ย สูสีกันเลย กับพี่ปีเนี่ย หักน้องก็หักโพดหักโพด จุ๊บปุ๊จุ๊บปุ๊อย่าจกปากน้อง ปีอย่าจกปากน้อง ยิ้มเพ่เว่ ผู้สาวมีเขี้ยว สาวมีเขี้ยวสาวมีเขี้ยว เขี้ยวน้อยๆ ใบขาวอยากมีเขี้ยวคือพีบอ ใบขาวอยากมีเขี้ยวพ่อใหญ่เต็มพ่อใหญ่เต็มพ่อใหญ่เต็มเข้าไปประทันได้มื่นมื่นมื่นพ่อใหญ่เต็มมื่นมื่น <laughs> จะไปหาพี่อรไทย แล่นประทันได้มันลื่น ฝนตกแล้วมันแฉะ
มาเลย
ไปเลย พ่วงสร้างป่า คล้องสร้างแล้ว ทำพิธีคล้องช้างแล้ว มื่นเอาเบิ่งถ้าผู้ใดจะเป็นภาพกีฬามันๆเด้อ <laughs> พ่อหรือลูก <laughs> พ่อหรือลูกจะได้เป็นภาพกีฬามันๆนาน <laughs> นอนเกียกแล้ว
พยายามให้นอนคือบ่นอน
แฟนรายนัก
มานี่นี่พาไปเที่ยวแล้ว
อาบน้ำเร็วๆเร็วๆโอ้ย เนาะ ช้างเด็กก็จังสี่ล่ะค่ะรถพ่วงกว่าสิแล้วแต่ละขั้นตอน <laughs>
ไป ไป
เละตุ่มเปะ
เฮ้ยนี่
ไปเตรียมตัวไปเที่ยวกันได้แล้วจ้าแม่ๆคนใดจะไปกับใบข้าวนะคะมาได้เลยจ้า
ไป ไป
ฝากด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะบ๊ายบาย